อย่างที่คุณตอพูดเมื่อกี้ครับกลยุทธ์ในการเติบโตหลังจากนี้น่าจะเป็นเรื่องของ M&A ซึ่งที่ผ่านมาเถ้าแก่น้อยมี กระแสข่าวต่างๆมากมายเลยในเรื่องของ M&A อันแรกก่อน M&A เนี่ยเรามองในลักษณะไหนครับในกลุ่มไหนที่เราสนใจเป็นพิเศษที่เราน่าจะเข้าไปขยายณจุดนั้นนะ
ครับอย่างกระแสข่าวส่วนใหญ่เนี่ยที่ผ่านมาก็จะเป็นบริษัทใหญ่เลยระดับโลก
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเทกโอเวอร์เถ้าแก่น้อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
อืม ครับ อืมใช่
จริงๆก็จริงๆครับตามจริงเราก็คุยกับบริษัทใหญ่ระดับโลกเยอะเพราะว่า คือต้องบอกว่าสินค้าเถ้าแก่น้อยมันก็ มี change ในตลาดโลกอะนะครับเขาถึงมาคุยกับเรา แต่ว่าเราเองก็ยังไม่ได้คิดจะขายกิจการแบบ
ครับ
ขายกิจการขนาดนั้นนะครับผมมองว่าตัวผมเองก็อยากจะ
ครับ
พาเถ้าแก่น้อยมัน comeback กลับมาให้ได้นะครับ
ครับอืม
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ปิดโอกาสนะครับว่าเราถ้ามีบริษัทใหญ่หรือว่า มี บริษัทที่เขามีความสามารถที่จะพาเราไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยเราก็เปิดโอกาสที่จะคุยกับเขาแต่อาจจะยังไม่ได้ขายกิจการอาจจะเป็นการ JV หรือการเข้ามาลงทุนในเถ้าแก่น้อยเนี่ยเป็นไปได้ ครับเพื่อมันคือต้องถามว่าทำไมต้องทำอย่างนั้นเพราะว่า
ครับอืม
คือวิสัยทัศน์เราเนี่ยเราอยากจะไป global global brand สร้างธุรกิจให้
ครับ
สร้างแบรนด์ให้เป็น global brand ฉะนั้นเนี่ยเราต้องหา partner ที่มันแข็งแรงกว่าเราเยอะๆแล้วมีประสบการณ์ในต่างประเทศกว่าเราเยอะๆ นะครับนั่นคือเหตุผลที่
อืม
เราต้องเปิดโอกาสให้เขามา JV หรือลงทุนในบริษัทเราได้ นะครับ
ครับอืม
ก็อันนั้นก็ยังคงอยู่ครับอันนั้นก็ยังเป็นโจทย์ที่ยังต้องเดินต่อไปนะครับแต่ส่วนเรื่องของแบบ
ครับ
การขายหุ้นใหญ่ ที่จะให้บริษัท อื่นมา take over เนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่คิดยังไม่คิดถึงตรงนั้นครับ
ครับ
ยังอยากจะทำเถ้าแก่น้อยให้กลับมาให้ดีก่อน 2-3 ปีนี้ครับ ครับ
อย่างภาพที่เรามองเถ้าแก่น้อยครับในช่วง 3-5 ปีข้างหน้าเรามองเถ้าแก่น้อยจะไปณจุดไหนและโควิดเข้ามา structure เถ้าแก่น้อยเปลี่ยนไปยังไงไหมครับ ที่เรามองเห็นในอนาคต
ครับโค วิดเข้ามา disrupt ค่อนข้างเยอะเข้ามาทำให้ปั่นป่วนเยอะมากๆโดยเฉพาะยอดขายจากนักท่องเที่ยวนะครับพอการปิด
ครับ ครับ
ตลาดนักท่องเที่ยวไปเนี่ย ต้องยอมรับว่ากระทบเถ้าแก่น้อยเยอะเพราะว่าทุกประเทศเถ้าแก่น้อยเนี่ยสินค้าเป็นสินค้าที่ เขาเรียกว่าจับกลุ่มนักท่องเที่ยวเป็นหลัก นะครับ
ครับอืม
สิ่งหนึ่งที่มันเห็นได้ชัดก็คือว่ากลยุทธ์ต่อไปในเถ้าแก่น้อยก็คือว่าเราต้อง ลดการพึ่งพานักท่องเที่ยวสินค้าที่เราออกมาใหม่ๆเนี่ยต่อไปเนี่ย
ครับ
จะต้องไปจับกลุ่มที่เป็นตลาดที่เป็นกลุ่ม local มากขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วส่วนที่เป็นตลาด ในต่างประเทศ ที่เรามีเครือข่ายอยู่ประมาณ40กว่าประเทศเนี่ยต้องหาสินค้าใหม่ที่เป็นไม่ใช่สาหร่าย ละ
ครับอืม
คงจะต้องเป็นเพิ่มสินค้าในพอร์ตอื่นๆเข้าไปซึ่งตอนนี้มีอยู่ในแผนเรียบร้อยมี pipeline ที่จะออกเรียบร้อยน่าจะ สิ้นปีนี้น่าจะได้เห็นนะครับตรงนี้ก็เป็นความหวังหนึ่งนะครับที่ต้องลุ้นดูว่ามันไปแล้วมันจะดีไหม
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่บริษัทต้องพยายามผลักดัน
ได้ครับคุณต๊อบสุดท้ายแล้วอยากให้ฝากกับผู้ถือหุ้นเถ้าแก่น้อยที่ถือหุ้นอยู่ตอนนี้รวมถึงผู้ที่สนใจจะลงทุนในเถ้าแก่น้อยครับว่าเราอยากจะบอกอะไรกับเขาในมุมของผู้ถือหุ้นใหญ่และเจ้าของบริษัทครับเชิญเลยครับคุณต๊อบครับ
ครับก็ผมคิดว่า ผมต้องขอบคุณก่อนนะครับที่ ตลอดมาเนี่ยให้ความเชื่อมั่นในบริษัทเถ้าแก่น้อยแล้วก็ชอบในสินค้าเถ้าแก่น้อยแล้วก็อุตส่าห์ที่เข้ามาลงทุนในเถ้าแก่น้อย ก็ผมยังยืนยันครับผมกับทีมงานเนี่ยก็ยังตั้งมั่นนะครับที่จะ drive บริษัทเนี่ยให้กลับมาให้ได้เร็วที่สุดแต่ก็ต้องบอกว่าจริงๆว่ามันมีความท้าทายมากเพราะตั้งแต่เกิดโควิดขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มันมา disrupt ธุรกิจหลายๆส่วนของเถ้าแก่น้อย แต่ก็ต้องยอมรับว่า
ครับ
ปีที่แล้วเถ้าแก่น้อยก็ยังทำผลงานได้ ถึงมันไม่ใช่อย่างที่ผมต้องการแต่ก็ยังรักษากำไรได้อย่างน้อยก็เกือบๆ300ล้าน ต้องบอกว่า 2ปีนี้ก็คงจะต้อง
ครับ
ยอมรับว่าคงเป็นช่วง survive อะครับช่วงเอาตัวรอดแล้วก็เตรียมตัวที่จะเติบโตต่อนะครับผมยังมุ่งมั่นที่จะนำพาเถ้าแก่น้อยเติบโตนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
ยังอยู่กับเถ้าแก่น้อยแน่นอนมีข่าวลือว่าผมจะไปอะไรไม่ครับผมยังอยู่ช่วยเถ้าแก่น้อยเต็มที่แล้วก็ผมก็ยัง พยายามที่จะคัดสรรคนเก่งๆเข้ามาช่วยเถ้าแก่น้อยเพิ่มเติมอีก ผมรู้ว่าผมก็มีจุดด้อยจุดอ่อนแอตรงไหนเนี่ยผมก็พยายามหาคนที่เก่งกว่ามาเสริมตรงนั้นอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้เถ้าแก่น้อยแล้วก็ถือว่าเถ้าแก่น้อยก็เป็นบริษัทไทยบริษัทหนึ่งที่ ต้องบอกว่าเจอภาวะมรสุมตรงนี้ แล้วก็อยากจะเอา ผ่านไปเป็นแบบอย่างให้กับบริษัทอื่นๆด้วยครับ
ครับ